สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ EP ที่ 2 ค่ะ วันนี้เราจะถักขึ้นลายสตรอเบอรี่กันนะคะ หลังจากที่เราถักขยายหลักในแถวที่ 12 นะคะ ได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาถักขึ้นแถวที่ 13 กันนะคะ ถักขึ้นแถวที่ 13 ค่ะ แถวนี้เราจะถักขึ้นลายสตรอเบอรี่นะคะ เราจะเปลี่ยนมาใช้เชือกร่มสีแดงนะคะ ในการถักทำฐาน เราจะเริ่มด้วยการเว้น1หลักแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ถัก 5F นะคะ ลงไปในหลักถัดไปแบบนี้นะคะ F1 F2 F3 F4 F5 เสร็จแล้วเราจะเว้น1หลักนะคะ แทงเข็มลงไปในหลักถัดไป จากนั้นก็ถักควักธรรมดานะคะ เป็นการปิดแถวนะคะ ต่อไปเหมือนเดิมค่ะ เว้น1หลักนะคะ จากนั้นก็ถัก 5F นะคะ ลงไปในหลักถัดไปแบบนี้นะคะ อันนี้ F2 แล้วนะคะ F3 F4 F5 เสร็จแล้วเว้น1หลัก แทงเข็มลงไปในหลักถัดไปนะคะ จากนั้นก็ถักควักธรรมดาปิดแถวค่ะ เราก็จะได้ฐานพัดแบบนี้นะคะ ออกมา2ฐานพัด เราจะถักทำฐานพัดแบบนี้นะคะจำนวนทั้งหมดอยู่ที่ 13 ฐานพัดนะคะ ค่ะ เพื่อนๆก็ไปถักต่อในส่วนที่เหลือได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราถักทำฐานพัดมาถึงฐานพัดที่ 13 แล้วนะคะ ค่ะ ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ เราจะเว้น1หลักนะคะ ถัก 5F นะคะ ลงไปในหลักถัดไปค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าถักฐานพัดมาแล้วนะคะ แล้วหลักเหลือเยอะนะคะ ก็ให้ใช้วิธีการขยับหลักเอานะคะ อย่างเช่นฐานพัดสุดท้ายนะคะ พอถักหลักนี้ครบ 5F แล้วใช่ไหมคะ หลักเหลือ 3 หลัก เราก็จะเว้น 2 หลักนะคะ จากนั้นก็แทงเข็มลงไปในหลักที่ 3 แล้วค่อยปิดแถวนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเปลี่ยนมาใช้เชือกร่มสีเขียว จะถักโดยการแทงเข็มนะคะ ลงไปในช่องของฐานพัดแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 6 หลัก ช่องนี้นับเป็น 1 นะคะ ช่องถัดไป 2 3 4 5 6 พอเรา ถักครบ6หลักแล้วจากนั้นก็จะแทงเข็มลงบนหลักแรกของฐานพัดนะคะ จากนั้นก็เกี่ยวเชือกลอดผ่านห่วง ตามด้วยถักโซ่ขึ้นมาอีก2โซ่ 1 2 เสร็จแล้วแทงเข็มลงบนหลักเดิม ถักควักธรรมดานะคะเป็นการปิดแถว ลูกถัดไปนะคะก็ถักเหมือนกันนะคะ เราจะแทงเข็มลงบนช่องของฐานพัดทั้งหมด6หลัก 1แล้วนะคะ 2 3 4 5 6 เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะดึงเข็มออกมานะคะแทงเข็มลงบน F แรกของฐานพัดจากนั้นก็เกี่ยวเชือกลอดผ่านห่วงตามด้วยถักโซ่ขึ้นมา2โซ่ เสร็จแล้วปิดแถวนะคะแทงเข็มลงบนหลักเดิมตามด้วยถักควักธรรมดา เราก็จะได้ลูกสตรอเบอรี่ออกมาเป็น2ลูกแบบนี้นะคะ ส่วนลูกถัดไปก็ถักทำเหมือนกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ ถักลูกสตรอเบอรี่มาถึงลูกที่13แล้วนะคะ ซึ่งเป็นลูกสุดท้ายก็จะถักให้ดูอีกรอบนะคะ เราจะถักเหมือนเดิมนะคะจะถักควักธรรมดาแบบนี้นะคะลงไปในช่องของฐานพัดทั้งหมด6หลัก1แล้วนะคะ2 3 4 5 6เสร็จแล้วนะคะเราจะดึงเข็มออกมา จากนั้นก็แทงเข็มลงบน F แรกของฐานพัด เกี่ยวเชือกล่มขึ้นมานะคะถักโซ่ขึ้นมา2โซ่ เสร็จแล้วปิดแถวเราจะแทงเข็ม ลงบนหลักสุดท้ายของลูกสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ถักควักธรรมดา ต่อไปนะคะเราก็จะ ถักขึ้นแถวที่2เราจะทำลูกสตรอเบอรี่ในแถวที่2นะคะ เราจะเปลี่ยนมาใช้เชือกร่มสีแดง นะคะ เราจะถักควักธรรมดาไป1หลักก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก ทำฐานพับนะคะ จะถัก 5F นะคะ ลงบนหลักถัดไป เราจะแทงเข็มนะคะ ลงบนหลัก ตรงเส้นสีแดงตรงหลักนี้นะคะ ซึ่งเป็นหลักที่อยู่ระหว่างลูกสตรอเบอรี่2ลูกตรงกลางตรงนี้นะคะ ค่ะ หลักนี้นะคะเราจะถัก 5F นะคะ ลงบนหลักเดียวกันแบบนี้นะคะ F1 F2 F3 F F4 F5 ปิดแถวเราจะแทงเข็มลงบนหลักของลูกสตรอเบอรี่ในลูกที่2แบบนี้นะคะ เราก็จะได้1ฐานพับ ต่อไป ฐานพับที่2ก็ทำเหมือนเดิม ถัก 5F นะคะลงบนหลักเดียวกัน แบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5เสร็จแล้วปิดแถวแทงเข็มลงบนหลักของลูกสตรอเบอรี่ในลูกถัดไป แบบนี้นะคะ เราก็จะได้2ฐานพับ ส่วนฐานพับที่เหลือเราก็ไปถักทำเหมือนกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราถักมาถึงฐานพับที่13แล้วนะคะ เราก็จะถัก 5F ลงบนหลักเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4 5 เสร็จแล้วปิดแถวนะคะ แทงเข็มลงบนหลักของลูกสตรอเบอรี่ในลูกถัดไป ต่อไปเราจะเปลี่ยนมาใช้เชือกร่มสีเขียวนะคะ โดยการแทงเข็มนะคะ ลงไปในช่องของฐานพัดทั้งหมด 6 หลัก ช่องนี้เราจะนับเป็น 1 นะคะ ส่วนช่องถัดไป 2 ต่อไป 3 4 5 6 เสร็จแล้วเราก็จะรวบห่วงเข้าด้วยกัน โดยการแทงเข็มลงบนหลักแรกของฐานพัด จากนั้นก็เกี่ยวเชือกร่มลอดผ่านห่วง ตามด้วยถักโซ่ขึ้นมาอีก2โซ่ เสร็จแล้วแทงเข็มลงบนหลักเดิม จากนั้นก็ถักควักธรรมดาเป็นการปิดแถว เราก็จะได้ลูกสตรอเบอรี่ออกมา1ลูกแบบนี้นะคะ ลูกถัดไปก็ทำเหมือนกัน เราจะแทงเข็มลงไปในช่องของฐานพัดทั้งหมด6หลัก 1แล้วนะคะ 2 3 4 5 6 เสร็จแล้วเราจะรวบห่วงเข้าด้วยกัน โดยการแทงเข็มลงบนหลักแรกของฐานพัดนะคะ จากนั้นก็เกี่ยวเชือกนะคะ ลอดผ่านห่วง ตามด้วยถักโซ่ขึ้นมา2โซ่ เสร็จแล้วปิดแถวนะคะ แทงเข็มลงบนหลักเดิม จากนั้นก็ถักควักธรรมดา เราก็จะได้ลูกสตรอเบอรี่ออกมาเป็นลูกที่2แบบนี้นะคะ ส่วนลูกถัดไปเราก็จะถักทำเหมือนกันนะคะ ก็ไปถักต่อในส่วนที่เหลือได้เลยค่ะสำหรับถุงหุ้มแก้วน้ำเก็บความเย็นใบนี้นะคะ เราจะถักทำลายสตรอเบอรี่ขึ้นมาทั้งหมด6แถวนะคะ ตอนนี้เราถักทำลูกสตรอเบอรี่ขึ้นมาครบ6แถวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองนำแก้วน้ำเก็บความเย็นนะคะ มาวัดขนาดดูค่ะ พอนำแก้วน้ำใส่เข้าไปนะคะ เราก็จะได้ขนาดที่พอดีประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการถักเก็บขอบปากถุงนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้เราจะถักโดยการแทงเข็มนะคะ ลงไปในหลัก จากนั้นก็ถักควักธรรมดา แบบนี้นะคะลงทุกๆหลัก เราจะถักทำจำนวนทั้งหมด 3 รอบนะคะ ค่ะเราจะถักโดยแทงเข็มลงไปในหลักแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ถักควักธรรมดาแบบนี้นะคะลงทุกๆหลักวนรอบขอบปากถุง ค่ะเพื่อนๆก็ไปถักตามคลิปได้เลยนะคะ พอเราถักเก็บขอบปากถุงนะคะขึ้นมาครบ3แถวแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะถักหูหิ้วนะคะต่อจากขอบปากถุงขึ้นมาเลยนะคะ โดยการถักโซ่ขึ้นมา1โซ่แบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็พลิกด้าน ตามด้วยถักควักธรรมดานะคะไปอีก3หลักแบบนี้นะคะ1 2 3ต่อไป ถักโซ่1นะคะจากนั้นก็พลิกด้าน ถักควักธรรมดานะคะไปอีก3หลัก1แล้วนะคะ2 3ค่ะ พอถักขึ้นมาเราก็จะได้1แถวคู่แบบนี้นะคะ ขึ้นแถวถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ เราจะถักโซ่ขึ้นมา1โซ่จากนั้นก็พลิกด้านนะคะ ตามด้วยถักควักธรรมดาไปอีก3หลัก1 2 3ขึ้นแถวถัดไปถักโซ่1เสร็จแล้วถักควักธรรมดาไปอีก3หลัก1แล้วนะคะ2 3เราจะถักสายหิ้วนะคะโดยการถักกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการ สำหรับถุงหุ้มแก้วน้ำเก็บความเย็นใบนี้นะคะเราจะ ถักความยาวสายขึ้นมาทั้งหมดอยู่ที่64แถวนะคะ ถ้านับเป็นแถวคู่ก็จะนับได้อยู่ที่32แถวนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลองนับกันดูนะคะ เราจะนับเป็นแถวคู่นะคะ จะเริ่มจากแถวนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32นะคะ ค่ะตอนนี้เราถักสายหิ้วขึ้นมาได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำสายหิ้วนะคะไปเย็บติด ประกบกับ ขอบปากถุงนะคะให้เรา วางกะระยะของสายหิ้วให้เท่ากันทั้งสองด้านก่อน จากนั้นก็นำสายหิ้วนะคะ มาวางประกบติดกับขอบปากถุงอีกด้านหนึ่ง จากนั้นเราจะใช้เข็มโครเชต์นะคะ ช่วยในการเย็บสอยทีละหลัก โดยแทงเข็มลงไปในหลัก แล้วเกี่ยวเชือกออกมา ตามด้วยล็อกห่วงแบบนี้นะคะ หลักถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ เกี่ยวเชือกออกมา เสร็จแล้วก็ล็อกห่วง ต่อไปหลักที่ 3 แทงเข็มลงไปในหลัก เกี่ยวเชือกออกมา แล้วก็ล็อกห่วง ต่อไปหลักที่ 4 แทงเข็มลงไปในหลักนะคะ เกี่ยวเชือกออกมา แล้วก็ล็อกห่วง ตอนนี้เราเย็บสายหิ้วติดกับขอบปากถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้ตัดปลายเชือกออก เสร็จแล้วให้เกี่ยวปลายเชือกนะคะ เข้าไว้ด้านใน จากนั้นก็ให้ใช้ไฟแช็กนะคะ ลนเก็บปลายเชือกให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เข้าไปถักตามแล้วไม่เข้าใจตรงขั้นตอนไหนนะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ สำหรับวิธีและขั้นตอนการถักถุงหุ้มแก้วน้ำเก็บความเย็นด้วยลายสตรอเบอรี่ก็จะประมาณนี้นะคะ อย่างไรก็ขอฝากผลงานถักถุงหุ้มแก้วน้ำเก็บความเย็นไว้อีกใบนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ